ไม่แล้วคือทีมนี้ก็ปล่อยด้วยนะ
และระหว่างทีมน้ำน่านมีเลมีพีนะครับ ส่วนไอ้อีกทีมนึงมีไอ้ปื้มไอ้เฟิร์สเอาไอ้แบงค์ ต่อให้โดยการเอามือกำไข่ไว้มือหนึ่งเล่นมือซ้ายมือเดียว จะชนะหรือแพ้
พี่ยัง
นี่มันมือเดียวเนี่ยเฮ้ย อย่าเอามือออกจากกางเกงนะมึง <laughs> เอาเลยนะอย่านะมึง เท่าไหร่แล้ว น้ำน่านโอ้โห นี่มันจกให้อีกหน่อยใช้
เตะบอลเหนื่อยวะเฮีย
ใช้ลิ้นอย่างเดียวดีกว่ามั้งเนี่ย เบอร์มานี่
กูมาเตะบอลสนุกสนุกเลย
อย่าแพ้เขานะเขามือเดียวนะ คอนเทนต์จัดคอนเทนต์จัด โอ้โห โหดเกิน เอาเว้ยเอาเว้ย
ก็เล่นบาสก็เล่นบาส เตะบอลมาแม่งไม่ได้ใช้แขน
เอาไม่กันอีกเอาไม่กันอีกโดน เฮ้ยแบงค์ว่าโอ้ยกูเอาไม่อยู่เฮ้ยถนัดซ้ายป่ะวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เจ็ดหนึ่ง
เฮียลงได้ไงวะ
เท่าไหร่ เจ็ดสาม
เขาบอกเขาไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนก็แอบไป แอบไป จ้างโค้ชตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
เสร็จแน่เฟิร์สเมือง นี่โอ้โหโอ้โหเอาใครดี เดี๋ยวเก่งๆอยู่บีบไข่เลย
โดนซะมั่ง พี่เรียกว่าเปิดเด็กมันตัดขวาน
เอาเว้ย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  ถึงก็หาไม่เจอ เท่าไหร่แล้ว แปดสาม เอายังจะโดนเขาอีกเฮ้ย ยังจะโดนอีกเลย เอาละเริ่มเริ่มเถียงกันแล้วครับ ระหว่างทีมทีมกุมไข่กับอีกทีมหนึ่ง
สามแต้มเกมเลยอ่ะ
<laughs> ตั้งบอลมา ถ้าลงนะมึง อะไรละเวอร์ซินเวอร์ก็มาเชียร์ทีมกุมไข่กับเขาด้วย คอนเทนต์จัดเลยว่ะเฮียทีมเนี้ย โอ้นำหน้า โอ้ย
มีอารมณ์เล่นแล้ว
เฮ้ย เท่าไหร่เกม เกมเท่าไหร่ แต้ม สิบเอ็ดห้าครับ